สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง deck มิไรดอน ex นะครับ กับแนวทางการจัด deck สำหรับอืมผมก็ไม่รู้อ่ะ คนที่งบไม่เกินสองสองร้อยมั้ง ก็ deck เราก็จะมีตัวหลักเป็นมิไรดอน ex นะครับ ที่มีท่า Reject Volt ถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามมีตัวรับ damage อยู่ จะตีเพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะครับ จาก หกสิบ ก็จะเป็น ร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มี Cyber Drive เป็นท่าไม้ตายตี สองร้อยยี่สิบ นะครับ พลังงานก็จะมีสายฟ้ากับพลังจิตนะครับ เพราะว่า deck นี้ก็จะเป็น deck พลังจิต แล้วก็ตัวแบกอีกตัวหนึ่งของ deck เลยนะครับ คือ Pixie ex ความสามารถโซนพื้นผิวดวงจันทร์ ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่พลังงานสำหรับหนีของฝ่ายเราทุกตัว ที่มีพลังงานจิตติดอยู่ ทั้งหมดจะหายไป ก็คือ เอ่อ อย่างเช่นเราวางปิกซี่ไว้บน bench ใช่ไหมครับ อ่ะ เราวางปิกซี่ไว้บน bench นะ แล้วเราต้องการให้มิไรดอนเนี่ยหนีลงมา แล้วก็ติดจิตให้มิไรดอนความสามารถโซนพื้นผิวดวงจันทร์ ก็จะหนีได้ฟรีนะครับ แล้วก็หนีลงมา แล้วปิกซี่หรือตัวอื่นขึ้นไปก็ตี ถ้าโจมตีคือท่า Moon Wonder ติดพลังงานจิตสามลูกนะครับทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วเลือกพลังงานจิตที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราตามจำนวนที่ชอบ ย้ายไปติดกับโปเกมอนฝ่ายเราตามใจชอบ เอ้ยไม่ใช่ ตามชอบก็คือ อ่า อย่างเช่นปิกซี่มีพลังงานติดอยู่สามลูก อ่ะ แบบนี้นะครับ ติดไว้ แล้วเราเนี่ยต้องการโอนจี้ให้มิไรดอนใช่ไหมครับบอมมิไรดอนมันต้องการจี้เหมือนกัน มันก็ใช้ท่า Moon Wonder ตีไปร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ย้าย ย้ายมาสองลูกก็ได้ แล้วก็อันนี้เอาไว้ เผื่อกันไปตรงข้ามตีมาเราก็จะได้สวนกลับ ยี่สิบ damage ได้ เพราะอันนี้ถ้าเกิดโปเกมอนที่ติด Energy Hurler อยู่ ได้รับ damage จากโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตัวที่ใช้ท่าต่อสู้จะโดน damage ยี่สิบ นะครับ มิไรดอนก็คือเหมือนเป็นตัวแบกของ deck แล้วก็จะมีปิกซี่ที่เป็นตัวรอง แล้วถามว่านอกจากนี้มีอีกไหม ถามคำตอบคือมีครับ มีเจ้าเอเลคิเบิลที่มีความสามารถไม่ใช่ท่าโจมตีขว้างฟ้าแลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ damage ซึ่งเอาจริงๆถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงครับ แล้วนอกจากเจ้าเอเลคิเบิลก็มีอีกเยอะเลยครับ แล้วก็จะมี Aurora Energy ที่ เราก็จะใส่ไป นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ Boost Energy อนาคต โปเกมอนอนาคตที่ติดการนี้อยู่ พลังงานสำหรับหนีจะหายไปทั้งหมด damage จะเพิ่มอีก ยี่สิบ เวลาตีฝ่ายตรงข้ามนะครับสำหรับโปเกมอนที่ติดอนาคตเหมือนมิไรดอนนะครับ อืมเป็นมิไรดอนร่างนี้ด้วยนะ ถ้าเป็นร่างสายฟ้านั้นไม่ติดอนาคตนะครับ แล้วเราก็จะมีเทคโนเรดา ก็คือเราต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วก็ใช้อันนี้เลือกโปเกมอนที่ติด ไอตรงเทคอนาคตนะครับ นั่นแหละจากสองใบจากสำรับ ขึ้นมือได้ก็ ถือว่าเก่งค่อนข้างเก่ง เราก็จะมี Quick Ball ที่เอาไปทิ้ง มือหรือทิ้ง Energy จิต แล้วถามว่าทิ้งทำไม เดี๋ยวผมบอกเองครับ แล้วก็เลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานก็เอาขึ้นมือไปได้ Quick Ball นี่เราจะใส่สามใบนะครับ Hyper Ball ใส่สองพอครับ ทิ้งมือสองเลือกโปเกมอนอะไรก็ได้จากในกอง ให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือนะครับ แล้วเราก็จะมีเป็น Pepper ติดไว้ใบหนึ่งก็โอเคครับเลือกไอเทมและไอเทมติดโปเกมอนอย่างละหนึ่งจากสำรับให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือ คือเป็นใบที่มีประโยชน์มาก แล้วก็มีฟลาเอเต้ ที่เป็นร่างสอง แล้วก็มีฟลาเบเบ้ที่เป็นร่างหนึ่ง อันนี้จะเป็นกองหนุนสำรองของ deck ซึ่งมันสำรองยังไงตีแค่สามสิบร่างสามมันเก่งครับ เดี๋ยวเป็นหนึ่งรีวิวอย่างอื่นก่อนนะครับ โอเค คันเบ็ดธรรมดาก็กันมิไรดอนหรือปิกซี่อะไรแบบนี้ตายก็ดึงเข้ากองได้ นะครับ แล้วก็จะมีงานวิจัยของศาสตราจารย์ที่เราจะใส่ไป สาม สามหรือสองเนี่ยแหละครับ เอ่อเหมือนจะสามนะครับ แล้วก็อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงจะทิ้งจี้จากบนมือ ที่เป็นจี้จิตลงในหลุมนะครับ เพราะว่าถ้าไซโคปั๊มของเจ้ามิวทู เลือกพลังงานจิตได้สูงสุดสองใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดติดที่โปเกมอนฝ่ายเราหนึ่งตัว ถือว่าโอเคนะครับพอใช้จี้ใส แล้วก็ถ้าเขาคือ Limit Break เก้าสิบ damage ถ้าจำนวนการ์ดรางวัลของฝ่ายตรงข้าม เหลือแค่สามใบหรือน้อยกว่าจะตีแรงขึ้นอีกเก้าสิบก็คือตีร้อยแปดสิบนั่นแหละครับ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเหลือไพ่แค่สามใบหรือน้อยกว่า โอเค แล้วเราก็จะมีตัวแบกอีกตัวหนึ่งก็คือ ฟ้าคะนอง ที่เวลาติด Energy เยอะๆ เขาจะใช้ท่าแรกยิงฝ่ายตรงข้ามได้เลยหนึ่งตัวตามจำนวนพลังงานที่ติดลูกละสามสิบก็คือถ้าเกิดเราติดให้เขาสิบลูกอะ่ะ ก็คือเขาจะยิงฝ่ายตรงข้ามตัวหนึ่งได้เลยสามร้อย คือแรงแรงพอๆกับ อี เอ็กซ์ หรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็จะมีนักรบเหล็กที่ติดอนาคต ก็เหมือนเอามาช่วยเล่นต้นเกมอะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แล้วมีนี่เลย ร่างสามของเจ้าไฟเต้ฟาเจสความสามารถเย้ายวนล่อหลอก ทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวเลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัว สลับขึ้นมาบนตำแหน่งต่อสู้เลย หลังจากนั้นทำให้โปเกมอนที่เพิ่งออกมาเป็นสภาวะสับสน คือถือว่า โหดนะครับ ความสามารถนี้ก็คล้ายๆโปเกมอน Catcher แต่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดสับสนได้ก็คือว่าดี ติดสองลูกตีร้อยยี่สิบไม่แย่นะครับ damage damage ไม่แย่ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือโยนัวครับ ก็คือโยนัวเนี่ยก็จะเป็นแบบ ถ้าสามารถมันระเบิดต้องสาบบึ้มไปตรงข้ามเจ็บร้อยสามสิบแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใช้นี่เลยมิไรดอน skill แรก Reject Bolt เขาเจ็บเม็ด damage อยู่แล้วร้อยสามสิบแล้วก็ Reject Bolt ต่อร้อยหกสิบอืมเขาก็โดนไปสองร้อยเก้าสิบหรือจะใส่มือได้ต่ออัดต่อก็ได้ โอเคนะครับ อันนี้เป็นพลังงาน พลังงาน ก็จะมีผ้าคาดหัวสู้ตายที่เอาไว้ boost damage ตอนที่ เอ่อฝ่ายเรามีไพ่มากกว่าฝ่ายตรงข้าม ส่วน Aurora Energy เนี่ย ใส่สามใบนะครับ นี่ไง Aurora Energy ใส่สามใบ แล้วเราก็จะมีจูเปตะ skill แรกวางตัวรับ damage สูงสุดเจ็ดตัวใส่ตัวมันเอง แล้วก็ยี่สิบตามจำนวนเม็ด damage ก็คือถ้าเกิดเราวางเจ็ดตัวเขาก็จะติดลูกเดียวร้อยสี่สิบก็คือ ตัวแบกตัวหนึ่งเลยครับ โอเคแล้วเราก็จะมีเป็นซาน่า นี่ไง Quick Ball แล้วเราก็จะมีอืม นันจาโมนะครับ นันจาโมก็แบบคล้ายๆแมรี่ครับเอาทุกฝ่ายสับมือเอาค่อยตะกอง จั่วตามจำนวนการละวันของตัวเองก็ถือว่าโอเค แล้วเราก็จะมีสับเปลี่ยนนะครับ สับเปลี่ยน ผมจะไม่ได้ว่าใส่มากี่ใบ อันนี้ Hyper Ball โอเคครับ แล้วก็จะมี Catcher เพราะว่า deck นี้ไม่ใส่คำสั่งบอส แต่ใครมีงบก็ไปใส่คำสั่งบอสเอาเองแล้วกัน นี่ไงงานวิจัยสามใบนะครับ มีโปเกเกีย มี Quick Ball อีกหนึ่งใบ นี่นะครับ สับเปลี่ยน สับเปลี่ยนเราใส่มาสามใบนะครับ เอาไว้สับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็จะมีตัวฟาร์มมืออีกตัวหนึ่งก็คือบีราลุ ที่ความสามารถฟันหน้าทำงานจั่วจนมือครบห้าได้นะครับ ใน turn เราหนึ่งครั้ง โอเค แล้วก็จะมี Training Court ที่เอาไว้ดึงจี้จากในตำแหน่งทิ้งการ์ดขึ้นมือได้ ในโปเกเกียนะครับ Catcher นี่ผมใส่มาสี่เลยนะ เพราะว่า Catcher มันดีจริง แล้วก็มีแมรี่นะครับ ที่เขาสามารถเหมือนนาจาโมเลย แค่ว่าฝ่ายเราจะจั่วห้าแบบการันตี ฝ่ายตรงข้ามจะจั่วแค่สี่นะครับ Catcher นี่ผมใส่มาสี่ ซาน่าใส่มาสอง แมรี่ใส่มาสองนาจาโมอีกหนึ่ง แล้วก็ Catcher นะครับ ก็คือ deck มันก็ ง่ายๆเลยก็คือ ก็ไม่รู้ว่ามันจะง่ายไหมนะครับ ก็คือใช้โยนัวเนี่ย วิวัฒนาการมันให้ได้ แล้วก็ระเบิดต้องสาบบุ้ม ไปตรงข้ามเจ็บ แล้วเราก็เอามิไรดอนขึ้นไป แต่ถ้าเกิดเล่นสองตัวนี้ไม่ได้ เราเล่นอย่างนี้ครับ ฟาจีกับมิไรดอนก็ได้ ใช้เยาโยล่อหลอกดึงมันขึ้นมา แล้วก็มิไรดอนตีต่อ แป๊บแป๊บแป๊บ ไซเบอร์ไดก็ได้ หรือไม่เราก็จะใช้เป็น ปิกซี่ก็ได้ คือ deck มันก็เล่นได้หลายวิธี แล้วถ้าเกิดตัวดีๆ เข้าหมดนะเหรอ สามตัวนี้พร้อมช่วยเลย ไอ้นี่เอาไว้เก็บไพ่ช่วงต้นเกมเลยครับ แบบ ติดแล้วก็ตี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 ร้อยยี่สิบก็คือแรง มิวทูเอาไปชาร์จจี้กับบวกเล่นกับท้ายเกม แล้วก็จะมีฟ้าคะนอง ที่อันเนี้ยติดจี้นานนานแบบนานกว่าเอเลคิเบิลที่ติดสี่ลูกอะครับ คือ มันตีแรงนะ แต่มันติด นานอะแต่ถ้าเป็นฟ้าคะนองคือมันยิงตัวไหนก็ได้เลยไง มันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างสมควรแก่การฟาร์ม บิลารุก็ ถ้ามันเข้าการรางวัลก็ช่างหัวมัน แล้วก็ใช้ support ใบอื่นแทน deck มันก็เล่นประมาณนี้ครับ หรือไม่ก็เล่น ผมหาไปนึง นี่ไง เล่นจูเปตะก็ได้ ถ้ามันไม่เข้าการรางวัลแล้วตัวอื่นเข้าหมด เนี่ยแบบ คืนแรกคุณวางคางเยโบสึ อือฮะ แล้ว เอ่อคุณก็ติดจี้มัน แล้วคุณก็จบ turn อ่ะ ไปตรงข้ามเล่น blah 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 แล้วพอเข้าตาคุณคุณก็วิวัฒน์ ปึ๊บ หาโปเกมอนเลยก็ได้สักตัวอ่อนๆก็ได้ เอามาแปะไว้ตรงนี้ แล้วพยาบาทไม่รู้จบเนี่ยร้อยสี่สิบแล้วคุณก็ได้ไพ่เลยใบหนึ่ง แล้วตัวดีๆคุณก็จะขึ้น ถ้าเกิดแบบตัวดีๆมันเข้าหมดเลยมันก็ ปิกซี่หนึ่งอ่ะมิไรดอนหนึ่งโยนัวอีกหนึ่ง ฟาเจสหนึ่งสี่แล้ว ฟ้าขนองหนึ่งมิวทูอีกหนึ่งโอ้ ก็ยังมีนักรบอยู่อีก ยังมีนักรบเหล็กอยู่อีกเอเลคิเบิลนี่ยังไม่นับอีก โอ้โห คือ deck มันเล่นได้หลายวิธีนะครับ deck นี้ ก็เอาเป็นว่าผมก็แค่มาแนะนำไปแล้วกันสำหรับคนที่มีแนวทางจัดของตัวเองแล้วก็ ไปจัดเอาเองแล้วกันนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ